เบิ่งรถเก๋งราคางามๆถึกๆจากคันนะครับเสี่ย
โอ้ยเว้ากับเว้าว่าทอง เบิ่งรถเก๋งงามๆราคาถูกๆแม่นบ่ถ้าสิเว้านั่นน่ะ อยากได้รถเก๋งงามๆ
งามๆไปมาสู่หมองนั่นแหละ
ไปมาหลายหม่องยัง ไปหาสุหม่องบ่ถูกใจอยู่บ่
บ่ถูกใจ
โอ้ยมาหาเสี่ยยะสิได้รถถูกใจอยู่ติ ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งนั่นแหละเนาะ
ลองเบิ่งเนาะงวงเอาราคาถูกๆบ่เอาอย่าสิพาเบิ่งหลายๆขั้นซ้ำมา ฟ้าวบ่ล่ะ ฟ้าวบ่ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเนาะเอาซิตี้ปี21ปี21
บ่ฟ้าว เรื่อยๆเรื่อยๆ
22เอาไปผ่อน 6,000 7,000 ไอ้ซิตี้นางฟ้าพุ่น เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆนี่ไอ้ซิตี้นางฟ้าเห็นบ่โอ้ยบ่แม่นอันนี้แอคถาดนึกว่าซิตี้นางฟ้าตาบ่ดีแอคถาดเอาไป 4,000 เห็นบ่
เห็นครับ
อันนี้มาด้า3นี่เห็นบ่ ใกล้ๆเลยใกล้ตาเลย 7,000มาด้า3 7,000นะครับไอ้แดดบ่ภาพไปเด้อเสี่ยยะหน้าสีใหม่เพราะว่าสีดโบท็อกมันละลาย มันละลายไปแล้วอ่ะมันต้องไปเติมนะครับมาด้า2 6,000เห็นบ่เห็นดากแล้วอยากเห็นหน้าถูกบ่
ครับ
6,000เนาะ 6,000ผ่อนไหวบ่นี่
ไหวครับไหว
โอ้ เด็กหน่อยทางไหนมันกินขนมแล้วก็เอามายัดใส่ นี่ 6,000 6,000 MG ZS มี2คันเอาไปผ่อน 6,000 สีแดงๆนี่เอาไปผ่อน 6,000 มักบ่ MG
มักครับมัก
ถึงมันเป็นกระบะแบนร่องแต่ว่าค่างวดมันถูกเอ้ยรถเก๋งแบนร่องแต่ว่าค่างวดมันถูกเด้นะได้เก๋งสไตล์รถครอบครัวส่งผู้ดีส่งผู้ดีอ่ะฟรีดาวเราผ่อน
บ่แม่นกระบะเด้อครับ
6,000 นะมี2คัน ZS นี่อันนี้ก็ 6,000 อันนี้ HRV เอาไปผ่อน 7,000 พี่น้องจ๋าเอาผ่อน 7,000 HRV สีบอลนะครับ Vios 6,000 บาทครับ Vios 6,000 แอคทาร์มี2คัน อันนี้ 5,000 บาท2คันนี่ 5,000 มิลาน 5,000 อ้าวอันนี้แอคทาร์อ้าวอันนี้มันอย่างวะไอ้มิลานโอ้ยตากับบดี 5,000 สวีปอีน้อยๆสวีปมี2คันเอาเหลืออยู่สีแดง2คันนี่วะ สวีปอีน้อยๆ2คันเอาไปผ่อน 5-6,000 อันนู้น บักแดงๆครับอีน้อยๆอีน้อยๆนิสสันมาร์ทเอาไปผ่อน 4,000 นะครับเอาราคาเงินสดจะขั้นปะ
เอาครับเอา
นี่มีปาเจโร่ครับปาเจโร่รถครอบครัวรถกลับสีมาเด้อพี่น้องเด้อรถกลับสี เอาไป ตะกี้แต่ก่อนกูขายอยู่ 300,000 กับ 400,000 เนาะเอาไป 299,000 ไป 299,000 หมดยังเรารถเก๋ง เนี่ยประมาณนี้ละ อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างใน อีกส่วนหนึ่งอยู่ข้างในพี่น้องโอ้นี่ หน้าโชว์รูมนี่ แจ๊ส GK เอาไปผ่อน 6,000 7,000 มาสด้า 3 CX-3 นี่เอาไปผ่อน 7,000 บาท พี่น้องเอ้ย ถูกบ่
ถูกครับถูก
แล้วที่สำคัญ เอานี่นะ
อันไหนครับ
มอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอป้ายแดงเสี่ยยะให้อีกหนึ่งคัน เอาบ่
เอาครับเอา
ดีใจบ่
ดีใจแห้งครับ
มาหาเสี่ยยะเราดีใจแท้พี่น้องอยากเที่ยวมาหา เพราะว่าอยากมาเจอเสี่ยยะรูปหล่อใจดี เสี่ยยะกับใจดีครับพี่น้อง FC ล่ะ ต้องใจดีได้เพราะว่าพี่น้อง FC นี่เป็นผู้มีอุปการะคุณเข้ามารับชมเสี่ยยะนี่ มาเบิ่งเสี่ยยะเสี่ยยะก็ดีใจแห้งแล้ว แต่บัดที่นี่ครับ ยังบ่พอพี่น้องยังตามมาซื้อรถนำเสี่ยยะ พี่น้องก็เลยเป็นผู้มีอุปการะคุณสูงสุดยกไว้เหนือหัวของเสี่ยยะเลย ต้องพี่น้อง FC ครับผู้มีพระคุณกับเสี่ยยะนะครับนะเสี่ยยะก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ซื้อรถยนต์แถมฟรีมอเตอร์ไซค์แล้วกับฟรีดาวน์เลยส่งฟรีทั่วประเทศไทย เงินจองไม่รับเงินดาวน์นะครับ เงินดาวน์ก็ต้องรับรถก่อนนะครับ เพื่อพี่น้อง
เงินดาวรับบ่ครับเป็นเงินดาว
เงิน
ผ่อนจะดาว100,000บ่รับบ่
กับบอแมนว่าสีดาว100,000ต้องโอนดาวมาก่อน พี่น้องต้องรับรถก่อนจังจ่ายเงินดาวนะ โอเคบอ
โอเคครับ
บอแมนว่ารถยังบ่ท่านเห็นเลย โอนเงินมาก่อนโอนมาก่อนบ่เอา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 พี่น้องเห็นรถก่อนพี่น้องรับรถก่อนจังจ่ายเงินดาวเสี่ยยะนะโอเคบอ
โอเคครับ
รับชมอยู่ทางจังหวัดหยังฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอก FC เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆจ้า สวัสดีครับ